First blood.
กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันคนจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงส่วนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูฟังทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู
Double kill.
JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูฟังทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill กูเคยไม่มีอะไรแต่ว่าวันนี้กูมีทุกอย่างไม่ว่ากี่อุปสรรคและกูก็สู้กันมาทุกทางและจนที่พวกกูยืนพวกกูได้มาไม่ง่ายก็พวกกู JAK มึงก็รู้ว่ากูลาพวกกู go to the top on the fly กับ my gang และพวกกูมั่นใจในไฟแอมพวกกูไม่แพ้กูแพ้มันปีศาจและมึงก็รู้กูฆ่าไม่ตายกูต้องไปแล้วกี่แก๊งแต่พวกมึง
Double kill.
how you ready die กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู
Triple kill.
JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันโคตรจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงส่วนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ในไฟ
Double kill.
M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูฟังทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู
Double kill.
kill ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูฟังทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู
Double kill.
kill และพวกมึงเป็นแค่เหยื่อแต่ว่าพวกกูคือฆาตกรและพวกกูสายเถื่อนกูไล่ฆ่าแบบมาราธอนการให้ได้ตลอดไอ้สัตว์แต่พวกมึงต้องการไอ้สนิทอย่าติดตลกไอ้สัตว์อย่าพลาดมาจ้องตาก็พวกกูจันทร์อังคารเจอพวกกูมึง
Double kill.
get away บัลลังก์กูครองมานานใครก็รู้กูไม่ต้อง say ต้องมีหนึ่งสองถ้ามึงทำเพื่อนกูเจ็บมาถ้าใครมาลำเส้นมึงก็โดนพวกกูเก็บกูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู
First blood.
JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันโคตรจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม
First blood.
like a boss anyway กูบินไปสูงส่วนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู
First blood.
JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูฟังทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู
First blood.
kill ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูฟังทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู
First blood.
kill
แต่เดิมเพเดิมกูใช้ชีวิตในแค่คนรอบตัว But I want to โชว์ยาได้คิดกลับไปกูคงไม่ชอบโชว์กูได้เลยเคส
Double kill.
and again and again ภายนอกมันอาจจะน่ากลัวแต่กูไม่สนกูไม่เห็นมันในเฟรมตอนนี้กูแค่แต่คนในครอบครัว
Double kill.
Yeah พวกมึงก็รู้ you wanna know JK บนหัวก็ the crow พวกมึง sick แต่มึง slow We say no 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 no.
First blood.
ใจพี่ผมให้พี่โชว์
พวกกู JK มา feel เลย number one พวกกูนะมากินกูไม่อยู่บนบัลลังก์ไอ้โน่นกูไม่ได้ปลอมแบบพวกมึงไม่ได้ไม่นอนอย่าคิดจะเข้ามาลองเดี๋ยวพวกกูทำมึงล้มเป็นกอง yeah พวกกู JK มา feel เลย number one พวกกูนะมากินกูไม่อยู่บนบัลลังก์ไอ้โน่นกูไม่ได้ปลอมแบบพวกมึงไม่ได้ไม่นอนอย่าคิดจะเข้ามาลองเดี๋ยวพวกกูทำมึงล้มเป็นกอง yeah
Double kill. Ace!